หาเห็ดเผาะมาเบิ่งยายแหม่มหาเห็ดเผาะ มีพี่น้อง มี <laughs> ไข่ใหญ่ๆ
อ๋อ
ป๊าดไข่ใหญ่ๆขาวๆป๊าด เฮ้ย เฮ้ยไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่พี่น้อง อุ้ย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 ซีไข่นี่ไหม
อืม
เอาเอาหัวตะเริ่มหาพี่น้อง เอาเอาลุ้นกันมานี่มานี่
อืม
เอาเอาหาหาหา
อืมโอ้โห
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
เออ ได้ได้
อืม ขาวขาว ขาวขาวพี่น้องนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม <laughs> ตัวมันไข่ใหญ่กัน
อุ้ย
โอ้ยภาษาสะอ่อนเนี่ย
เฮ้ย เห็ดเผาะยังไม่ใช่ใหญ่ครับแค่ เห็ดเผาะยักษ์แม่
แม
เต็มมือเลยแม่
่
โอ้โอ้โอ้ใครนั่นแม่ยายมึงได้ใครนั่น
อืม
เต็มมือยายเลยว้า เห็ดเผาะยักษ์
เอ้ย
พี่น้องเห็ดเผาะยักษ์
ไข่ใหญ่ค่ะใหญ่เนี่ย มีแต่ตรงนั้นเต็มแล้ว
โอ้ดูดดินขึ้นมาพี่น้องดินแตกๆดินแตกๆบ่เหลือเด้นี่
อืม
โอ้ไข่ใหญ่แท้
อืม แล้วไข่ใหญ่เนี่ย
ป้า เฮ้ย
สามไข่สี่ไข่
ป้า ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
สี่ไข่
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
อืม
โอ้ยไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ป้านะ
ไข่เห็ดยังงาม
เออเออเออเห็ดเผาะยังไม่ฉีใหญ่เขาแท้ อืมสีไข่อีกแล้ว งามงามพี่น้องงามขาว ขาวงามหลาเลย ไข่ใหญ่ๆไหม
เนี่ย
เต็มมือเลยพี่น้อง อุ้ย แมนตัวนี้ไหม แมนแมน เออยายมาเบิ่งบ่ดิยาย เฮ้ยแมนแมนแมน โอ้ยพ่อใหญ่บนก็เห็นว่ามัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เนี่ย พี่น้องไงไงแก
ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่
อืมไงเนาะยายเนาะ ป้าใหญ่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 พี่น้อง
เออ ว้า
เฮ้ย
อ้าเธอ
นี่ เห็ดเผาะยักษ์
เอ อ
โอ้เห็ดเผาะยักษ์ เฮ้ยว่าใหญ่แท้
ป้าเธอ
โอ้ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยวันนี้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเห็ดเผาะ โอ้ยเนาะ เอ้า
โอ้ยถึงอีกแล้ว นี่ไข่ใหญ่แต่ว่า
เห็ดเผาะยักษ์กูเงินครับ
โอ้ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
โอ้ยยาย
ว้าย
แต่ละใครไหม
ไข่ใหญ่แท้ ป้า
โอ้โอ้โอ้อ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อน พอแล้วพอแล้ว พอแล้วหาอีกเกินพอนะ แม่
ไข่ใหญ่อีกแล้ว
แต่ละไข่นะพี่น้อง โอ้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 อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนแต่ละไข่
โอ้ยตายตายอ่อนซ้อนเห็ดไข่ เงียบยัง
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่เลยวันนี้เจอแต่ไข่ใหญ่ๆโอ้ยด่วนไข่ไก่
อืม ไข่เป็ดตัวนี้
เอ้
ทำไข่เป็ดเอาเลย
โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว อ้ายพอไป ไข่งามอยู่ ถือว่าใหญ่อยู่ไข่นี่ โอเคอยู่พี่น้อง เป็นได้ยาย ยาย
เออไข่สะอ่อนไข่เป
โอ้ยเบิ่ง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 ยายพออีก็แล้ว
ด
มันไข่นี่เห็ดเผาะคือไข่เป็ดพี่น้องป๊าด
นี่เปียง สะอ่อนไข่ค่ะ
ไงครับไงครับไงครับ
นี่เปียง
เออเออเออ เออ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  อืมพอไปเรื่อยอยู่พี่น้องไม่เต็มมือเลย ไม่ใครนั่นว่าไงพี่น้อง เออเออเออโอ้มันหมานเท่ามันหมาน
อืม
ใส่โอ้ยเคี่ยวออกตัวนี้
สองไข่
มันอยู่เทิงตัวนี้สองไข่ อยู่เทิงอยู่เทิง
อืม อันนี้เน่าว่ามีแนวเจาะ นี่เน่าอันนี้เน่านี่ เอ๊ะ
<laughs> ว่าอีกแล้ว
สามไข่ว่ะ
สามสาม งามงามเลยว่ะ
อืมอ่อนๆอยู่
อ่อนๆเลยขึ้นมาเย็นนะ
อืม
ขึ้นไม่ขึ้นไม่ ขึ้นไม่งามๆเลยว่ะ
ดินไหล
โอ้ยห้อยแตกพี่น้อง นี่นี่นี่กันแตกแบบนี้แมนเลยนี่แตกแบบนี้
ดินแตก
นั่นนั่นนั่น
อืม
<laughs> เห็นเลย เห็นเห็นเลย โอ้อ่อนดินก็โอ้หลายหลายไข่อยู่หลายไข่อยู่ โอ้ อุ้ยหลายไข่ตัวนี้ เอาเคลียร์ถืออีกแล้ว นี่ใกล้ๆกันนี่ยัง
เฮ้ยแม่นแล้วตัวนี้
นั่นเห็นว่าตัวน่ะ
เออ ตัวนี้ไข่ว่าใหญ่ปานใด
ขึ้นไม่ตัวนี้ อู้แตกอุญุเลยพี่น้องนั่น
แม่นดี
แม่นอีหลีอ่ะ
นี่วะ
แตกอุญุอุ้ย
เว้ย
เอ๊ะปาดเลย
ขาด
เอาเอา อืม ตัวนี้ไม่แม่นวะนี่
อืม มีแต่ไข่อันนี้เดียว อุ้ยสองไข่
สองไข่เด้
ไข่หน่อยหนึ่ง
สองไข่
อุ้ยตายไข่หนึ่ง มันเก่าแล้ววะ
โอ้
แก่แล้วไข่หนึ่ง อืม อืมแก่แล้ว
อืม เห็ดเผาะ โอ้สองนี่ตัวนี้ยาย สองสองคู่กันวะอ่ะคู่กันเลย สองไข่อยู่คู่กันพี่น้อง อืมคู่กัน
อืม
โอ้โอ้ให้ติด
เขี่ยถือกมีดก็มีโอ้
โอ้ติดมีดมากก็มี
แตกเลย เอ้ย
โอ้อ่อนๆเลยว่ะ อ่อนๆเลย
อืม
งามอยู่ตัว งามอยู่งามอยู่
ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่อยู่ตัวนี้
อืม อืมไข่หน่อย ไข่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
มีหลายไข่อยู่ตัวนี้
อืม
โอ้
อืม
ย
เห็นบ่
หลายไข่หลายไข่อยู่
เห็นมัน
เฮ้ยหลายไข่อยู่หลายไข่อยู่หลายไข่อยู่พี่น้อง
แม่นด้วยกันตัวนี้ อืม
กลุ่มนี้หลายไข่อยู่
หลายไข่อยู่
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่นนั่น หือ นั่นน่ะ
อืมอันนึง
เอ้ยหลายอยู่หลายอยู่หลายอยู่ อืม เก็บต่อเนื่องเลยวะ
อืม
มีบ่มีบ่
สองไข่
ใส่ใส่ใส่
อืม
สองไข่สองไข่ โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว กำลังขึ้นวะ รุ่นนี้กำลังขึ้น สงงาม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 เห็ดเผาะ สามไข่ป่ะ ยายเฮ้อเฮ้อออกมานะ <laughs> ใส่ใส่อุ้ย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  อุ้ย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  โอ้ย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 
ออกไม่อยู่ตัวนี้
ออกใหม่ตัวนี้
อืม
โอ้งาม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 
เกี่ยว
งาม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 มึงไงมึงไง
เอ้ยสองไข่
คุณยายกำลังเคลียร์หาเห็ดเผาะพี่น้อง ตาเพิ่นจะไข่ใหญ่ๆพี่น้อง เอามาเบิ่งตาพี่น้อง โอ้ยตาเห็ดเผาะ <laughs> เบิ่งเนี่ยไข่ใหญ่คักแท้ป๊าดไข่ใหญ่ๆแม่งเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไข่เห็ดเผาะเห็ดเผาะมันใหญ่แท้ โอ้ยดูมันไข่เป็ด พูด ใหญ่คักใหญ่คักมันมันยายแม่ม แม่ <laughs> พี่น้อง ล้างแล้วเด้นี่ ล้างแล้ว เห็ดตะเผาะยักษ์เห็ดเผาะยักษ์เอ้ยอันใหญ่กับใหญ่พี่น้อง เบิ่ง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 แต่ละลูก เห็ดเผาะ ใหญ่เลย <laughs> โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ้าวล้างแล้วเด้พี่น้อง มันมัน